เจ้าสาวเศรษฐีเข้าพิธีวิวาห์อวดรวยสมฐานะใส่ทองคำเต็มตัวเงินสดเต็มเตียงเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าหญิงสาววัย ยี่สิบ ปีรายหนึ่งซึ่งเป็นลูกสาวเศรษฐีในเมืองฝูเทียนมณฑลฟูเจียนได้ถ่ายภาพขณะสวมชุดกระโปรงเจ้าสาวที่ปักเลื่อมสีทองอารามพร้อมสวมเครื่องประดับเซ็ตทองคำยกชุดทั้งเครื่องหัวสร้อยคอทองคำเส้นใหญ่พิเศษข้อมือและแหวนทองคำอีกเต็มแขนเต็มมือนอกจากนี้บนเตียงเรือนหอของเธอและเจ้าบ่าวยังเต็มไปด้วยกองเงินสดอีกจำนวนมากโดยเจ้าสาวได้โพสท่านอนล้มลงบนกองเงินหนาๆด้วยสีหน้ามีความสุขสุดๆสินสอดทองมั่นในครั้งนี้เป็นเงินสด แปดแสน หยวนหรือราว สี่จุดห้า ล้านบาทและเครื่องประดับทองคำรวมมากกว่าถึง สิบ กิโลกรัมรายงานระบุว่าพ่อแม่ของเจ้าสาวทำธุรกิจครอบครัวของเธอมีฐานะร่ำรวยมาโดยตลอดเมื่อลูกสาวของพวกเขาแต่งงานทางพ่อแม่จึงยอมใช้เงินจำนวนมากดังกล่าวเพื่อให้งานสำคัญของลูกสาวสง่างามสมเกียรติทั้งนี้ภายหลังจากภาพถ่ายของเธอถูกเผยแพร่ไปในโซเชียลมีเดียก็ได้รับความสนใจจากผู้คนอย่างรวดเร็วหลายคนพากันเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นบางก็แสดงความยินดีในขณะที่บางส่วนก็วิพากษ์วิจารณ์ในมุมมองที่แตกต่างกันออกไปขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ